ถ้าสมมุติว่าหนูกับพี่อ๊อฟจะคบกันจริงๆอะค่ะ ปัญหามันติดอยู่ที่ใครเหรอคะพี่เขาก็พูดความในใจที่เขาอึดอัดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังประมาณนั้น
แปลว่าเขาอึดอัดกับอีกฝ่ายหนึ่งเหรอคะเราแบบพูดให้เราฟัง
ก็น่าจะประมาณนั้นนะคะหนูก็ถอยเพราะว่าหนูก็เป็นคนที่มีศีลธรรมไงคะ แบบ เป็นมินหรือเปล่าที่เป็นมือที่สามตรงนี้มินก็อยากจะบอกแบบชัดเจนเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นมือที่สามนะคะแล้วก็ไม่เคยเป็นมือที่สามใครด้วยค่ะ
อืมแล้ว
ไม่เป็นแน่นอน
แล้วเกี่ยว
ที่เขาบอกแฟนเก่าแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจังแล้วคนมาโยงเราอะไรเงี้ยเราอยากจะเคลียร์ตรงนี้ไหมคะ
ค่ะ
เคยเจอหรือเคยรู้จักกันมาก่อนไหมกับเขา
กับใครคะ
กับทั้งคู่เลย
ก็รู้จักค่ะรู้จักค่ะ รู้จักทั้งคู่เลยแต่ว่าส่วนตัวหนูเนี่ยรู้จักกับพี่อ๊อฟมาก่อน
อืม
รู้จักมานานแล้วค่ะประมาณ4 ปีแล้วค่ะแล้วก็ เป็นอยู่เที่ยวอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคะเที่ยวอยู่กลุ่มเดียวกันค่ะ
อืม
ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
นั้นทำไมธัญญาถึงอาจจะมองแบบนั้นว่าเอ๊ะเราเป็นมือที่สามเขาหรือเราแย่งเขาอะไรแบบ
คือ พี่ถ้าหนูแย่งเขาอะค่ะหนูจะกล้าออกมายืนตรงนี้หรอหนูก็อายนะคะ
อืม
หนูไม่ได้แย่งแล้วก็หนูไม่ได้เป็นมือที่สามเพราะว่า ก่อนหน้าเนี้ยต้องอย่างที่บอกเลยคือหนูรู้จักกับพี่อ๊อฟมาก่อนนะคะเขาก็อาจจะแบบอาจจะหลายๆคนอาจจะไปโยงได้ว่าหรือว่าเราแบบรอเสียบหนูก็เห็นคอมเมนต์อยู่เหมือนกันแบบว่า
อืม
คบซ้อนหรือเปล่าหรือแบบรอเสียบซึ่งแบบหนูจะบอกว่ามันไม่ใช่เลยค่ะ
อืม มันมีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้ที่เราคิดว่าจะทำให้เขาเข้าใจผิดได้มาว่าแบบ เออ
ค่ะก็ ตอนเหมือนกับพี่ออฟเขาก็ไปหลังจากเขาเลิกกับแฟนอะนะคะเขาก็ไปเที่ยว
อืม
แต่เผอิญวันนั้นเนี่ยเขาดันมาเที่ยวกับกลุ่มของมินแล้วหวยก็เลยมาออกที่มินนะคะ
ซึ่งจริงๆไปกันหลายคน
ไปกันหลายคน
จริงๆอะพี่ถามตรงๆวันนี้มินกับพี่อ๊อฟเป็นอะไรกัน
ค่ะ วันนี้มินกับพี่ออฟก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะ
อืม
ไม่ได้มีการสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ยังไม่มีค่ะ
อืม
โอกาสมีไหม
อันนี้หนูไม่รู้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าหนูก็ยอมรับว่าช่วงนี้ได้คุยกันบ่อยขึ้นเพราะว่าหลังจากที่มันเป็นประเด็นเนี่ยก็เลยนั่งคุยกันเฮ้ยน้องเนี่ยมาอย่างนี้ว่ะพี่แบบหนูก็แบบพี่ไม่ต้องแบบไปซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อืมอืม
สมมติถ้าความสัมพันธ์มันเดินหน้า
ค่ะ
ต้องไปต่อแบบได้เป็นแฟนกันได้เป็นคนรักกันคนก็จะยิ่งตอกย้ำว่าเราเป็นมือที่สามมินดามองตรงนี้ยังไง
อืม
แล้ว ถ้าสมมุติว่าหนูกับพี่อ๊อฟจะคบกันจริงๆอะค่ะ ปัญหามันติดอยู่ที่ใครเหรอคะพี่
อืม
เออ เออ
เพราะว่าเขาก็เลิกกันแล้วถูกไหมคะแล้วหนูก็โสดพี่เขาก็โสดคือเขาอะเลิกกันขาดแล้วนะคะ
ทำไม
จะมองไหมว่าแบบว่าเฮ้ยหรือที่ผ่านมาแบบ เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรแบบเนี้ย
ไม่ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีการพูดคุยกันนะคะไม่ว่าแบบทางน้องจะขอทักมาดูแชททั้งหมดที่หนูคุยกับพี่ออฟเนี่ยหนูก็บริสุทธิ์ใจให้ดู
อันนี้คือธัญญาถามมา
พี่ออฟปรึกษาเรื่องธัญญาไหม
ไม่ได้ปรึกษาค่ะจะอารมณ์แบบประมาณว่าแบบก็เขาก็พูดความในใจที่เขาอึดอัดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้ฟัง
แต่ว่าเขาอึดอัดกับอีกฝ่ายหนึ่งเหรอคะเราแบบพูดให้เราฟัง
ก็น่าจะประมาณนั้นนะคะ
มินดาเราเคยเห็นแชทที่เป็นอวตารที่เขาออกมาคอมเมนต์ไหมว่าแบบ เรากับพี่ออฟอะคือแบบเขาเมนทำนองประมาณว่าแอบคบกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนจับได้แล้วพอเขาเลิกกันก็คือแบบเราก็เตรียม
คุยกัน
โดนจับได้คือโดนใครจับได้คะ
เข้ามาเกี่ยว ทางธัญญาครับ เราเห็นคอมเมนต์ที่เป็นอวตารอันเนี้ยที่แบบมาเมนต์ไหม
ไอ้ที่โดนจับได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นแต่ว่าอย่างที่หนูบอกเลยคือหนูกับพี่ออฟอะรู้จักกันมาก่อน
อืม
ในกลุ่มเพื่อนนะคะสนิทสนมกันจริงยอมรับว่าสนิทกันแต่ว่าหนูกับพี่ออฟไม่เคยคบกัน
อืม
นะคะเพราะว่าตอนนั้นอะ หนูก็คุยกันแล้วก็แบบตัวหนูคิดเองนะคะว่า พี่เขาก็น่ารักดีก็อยากที่จะสานสัมพันธ์แต่ทีเนี้ย พอหนูแค่คิดอะ หนูก็รู้ว่าพี่เขามีแฟนอยู่แล้ว
ก็คือสัญญา
ซึ่งไม่ใช่ค่ะซึ่งเป็นคนนอกวงการ
อืม
นะคะแล้วทีเนี้ยพอหนูรู้เนี่ยหนูก็ถอยเพราะว่าหนูก็เป็นคนที่มีศีลธรรมไงคะ
อืม
ใช่หนูก็ไม่ไปแย่งของใครอยู่แล้ว
Facebook อันหนึ่งที่หนูฟาดแรงเหมือนกันที่บอกว่าอุ๊ยเราก็แย่งคนอื่นเขามาไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้หมายความหมายถึงเขาไหมคะ
ค่ะ
หรือเคสไหนคะ
เออหมายถึงเคสไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็ตรงหนูเห็นว่ามันตรงกับชีวิตหนูดีแล้วมันก็ตรงกับสิ่งที่หนูเจอมาค่ะหนูก็เลยแบบก็โพสต์ไปแต่ว่าถ้ามันไปเข้าใครเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ